สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะมามีมาอัปเดตราคาข้าวเหมือนเดิมนะคะปรับลดลงอีกแล้วค่ะทุกคนเมื่อวานมามีเกี่ยวไปนะที่มามีไลฟ์สดไปตอนกลางคืนช่วงค่ำๆช่วงหกโมงเนาะอันนั้นคือเก็บไว้เป็นอ่าพันธุ์ข้าวนะคะสำหรับข้าวเจ้าดออ่าแต่ว่าช่วงตอนกลางวันน่ะได้ขายไปนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะแต่จะบอกว่าแปลงนี้ขาดทุนเพราะลงทุนไป หกพัน เป็นการจ้างดำ อ่าจ้างลกก้าถอนก้านะคะมัดดำจ้างคนมัดดำนะคะใส่ปุ๋ยอีกกระสอบหนึ่งนะคะมัดประมาณ หกพัน บาทค่ะทุกคนได้เงินสำนีค่ะ นะขายไปได้เงินสำนีนะคะไล่กว่าๆนะคะเมื่อวานก็คือวันที่ยี่สิบสามนะทุกคนมามีเข้าไปช่วงอ่าสี่โมงเย็นจะห้าโมงเนี่ยทุกคนเอ่อเออสี่โมงจะห้าโมงนะคะนี่คือเอาเข้าไปขายนะคะน้ำหนักขาเข้าขาออกหักลบแล้วก็เหลือสามร้อยสี่สิบห้ากิโลแต่ราคาที่ได้ทุกคนเป็นราคาที่ปรับลงมาน่ะเหลือกิโลละสิบบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์หรือถ้าเราคิดเป็นตันเนี่ยก็จะเป็นตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบ บาท เออราคาเข่าเหลือกิโลละสิบบาทกับทุกคนได้เงิน สามพันห้าร้อย นะคะหักค่ารถเกี่ยวไปหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยนะคะไล่กว่าอ่าก็เหลือเงินสำนีนะคะถือว่าขาดทุนแปลงนี้ถือว่าขาดทุนนะคะเป็นนาดำตอนแรกก็เออจะเก็บไว้ทำพันธุ์แต่อ่ะเดี๋ยวไปขายสักหน่อยเผื่อได้คืนมานะแต่ก็ได้ค่ะได้ได้เดินมาแค่นิดเดียวเนาะทุกคนแบบนี้คือขาดทุนนะคะแปลงนี้ขาดทุนทุกคนของทุกคนราคาเท่าไหร่พื้นที่ของทุกคนตอนนี้ราคาเท่าไหร่มามีเห็นอ่าบางท่านได้คอมเมนต์มาเก้าบาทแปดบาทอ่าและก็อีกหลายๆคอมเมนต์นะคะต้องขอขอบพระคุณในสูงขออนุญาตหยิบยกมาบางส่วนนะคะบอกว่าข้าวเหนียวเจ็ดบาทลำปางนะคะอุบลสิบสองบาทเก้าสิบสตางค์นะคะอีกท่านบอกว่าตั้งราคาไว้สิบสามบาทแต่ไปขายจริงบ่ได้นะคะไม่ได้เนาะอีกท่านบอกว่านะอ่าเชียงใหม่ เก้าจุดสองศูนย์ นะคะเก้าบาทยี่สิบสตางค์บอกว่าอ่าอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเคยได้ประกันราคาข้าวมาทุกปีปีนี้อดนะครับพี่น้องนะคะโอ้อีกท่านก็บอกมาขนาดข้าวยังออกไม่เต็มระบบนะเนี่ยยังออกบ่เต็มระบบราคาลงป่านนี้นะคะอีกหลายๆท่านเลยหนูได้ เก้าพันหกร้อย ก็มานะวันนี้ยังไงก็อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะคะมามี Oscar ชาวนาคนนี้เอาใจช่วยทุกคนนะคะรอลุ้นกันไปโดยเฉพาะมาตรการรัฐยังไงมามีก็ยังมองบวกอยู่นะคะขอให้ช่วยพี่น้องชาวนาเถอะนะคะอย่าทอดทิ้งเลยเพราะว่าเหมือนอย่างแปลงเนี้ยที่มามีขายไปนี่คือขาดทุนนะคะพอเนาะจ้างดำทุกคนค่ะวันละสามร้อยห้าสิบอ่ะนะยังไงก็พบกันคลิปหน้าในวันพรุ่งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ